ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวแลงครับ พาไปกินเหมือนเดิมครับ พาไปกินมื้อนี้ก็ได้ป่นปลานิลครับ ป่นปลา กับซุปบักมี่ เป็นตาแซ่บ ข้าวสวยร้อนๆ แนวแซ่บบ้านเฮาครับ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน เป็นตาแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ ป่นปลาเฮาก็ โอ้ย แบบเด็ด ซุปบักมี่ก็แบบเด็ด มาครับ มากินนำกัน มากินข้าวกับช่องพาไปกิน หาแนวแซ่บมาสู่กิน เข้าท่าครับ มื้อนี้เข้าท่า มาครับ มากินนำกัน เดี๋ยวถ่ายแบบเนียนๆ โอ้ย ตาแซ่บแฮง โอ้ย กลืนน้ำลายแล้วบาด หิวข้าวแล้ว หิวแล้ว มาครับ มากินนำกันเด้อครับ